เมื่อก่อนนี้ เห็นแต่ผีหลอกคน
เดี๋ยวนี้ชอบคน เจอแต่คนหลอกผี
ยมบาลเจ้าขา ฟังฉันว่าสักนิดหน่อยสิ เดี๋ยวนี้ทำไม ถึงคนดีๆต้องไปเมืองผี กันโดยง่ายได้
ยมมาบาลเจ้าขา คนชั่วช้าทำไมไม่ตายชั่วช้าน่าชัง แถมยังลอยชายส่วนคนดีโลภหายล้มตายไปปีละคน
โลกมนุษย์แย่ที่สุดแทบทนไม่ไหว จะหนีไปไหน ก็หนีไม่พ้น
เมื่อก่อนนี้เคยเห็นแต่ผีหลอกคนเดี๋ยวนี้ชอบคน เจอแต่คนหลอกผี
ยมบาลเจ้าขา เชิญท่านมารับฟังหน่อยสิ
นักร้องเสียงเย็นแถมเป็นคนดีท่านเอาไปเมืองผีเสียปีละคนสองคน โลกมนุษย์แย่ที่สุดแทบทนไม่ไหว จะหนีไปไหน ก็หนีไม่พ้น
เมื่อตอนนี้เคยเห็นแต่ผีหลอกคนเดี๋ยวนี้ชอบคนเจอแต่คนหลอกผี
ยมมาบาลเจ้าขา เชิญท่านมารับฟังหน่อยสิ
นักร้องเสียงเย็นแทบเป็นคนดี ท่านเอาไปเมืองผีเสียปีละคนสองคน
นักร้องเสียงเย็นแถมเป็นคนดีท่านเอาไปเมืองผี เสียปีละคน สองคน
โอ้โห แซ่บมากๆนะครับ โค้ชสิงโตครับ
คือ ด้วยความที่สองคนเนี่ยมีจิตใจที่ผมต้องนับถือจิตใจนะคือใจเขาเป็นหญิงใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวแม่เขายังพ่อแม่เขายังไม่รู้ข้างซ้ายเนี่ย
อ๋อเหรอ
อันนี้ก็ไม่รู้
เอาไม่รู้ใช่ไหมก็รู้ไปเลยซะวันนี้นะครับคือนับถือจิตใจคนที่เป็นนักร้องแล้วก็ มีจิตใจเป็นผู้หญิงเนี่ยมันต้องร้องเสียงผู้หญิงไงทีนี้ด้วยเลนส์ของผู้ชายมันก็อาจจะมีบ้างที่ ไปแตะยากหน่อยแต่ว่าด้วยความตั้งใจออกมามันออกมาดูดีแล้วก็ perfect มากโดยเฉพาะชุดของพี่เมียลอยนี่ คือสะดุดตายไปเลยนะครับ
ขอบคุณครับโค้ชสิงโตครับ โค้ชก้องครับเป็นไงครับ
ก็อย่างคล้ายๆที่โค้ชสิงโตพูดบอกว่าคือทั้งสองท่านเนี่ยก็ยังมีสรีระเป็นผู้ชายแต่ว่าอยากจะร้องเป็นคีย์ของผู้หญิงเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้การ ร้องเสียงหลบซะเยอะมากๆมันก็เป็นความยากพอสมควรแต่ก็ทำได้ดีทั้งคู่นะครับแต่คุณบูมอาจจะมีนิดๆที่บางโน้ตสูงๆอาจจะมีแกว่งๆไปหน่อย แต่เมียลอยเนี่ยแจ๋ว
ขอบคุณครับโค้ชก้องครับ เอาละครับโค้ชเจ้าของทีมนะครับโค้ชเจนนิเฟอร์คิมเป็นไงครับพอใจกับผลงาน ชุดนี้ไหมครับ
การร้องเพลงบนเวที ในรอบ battle แบบนี้มันคือการควบคุมทั้งเสียง และควบคุมความกลัวที่อยู่ข้างใน ใครที่ควบคุมสองสิ่งนี้ได้ดีที่สุด คนนั้นจะก้าวต่อไป เลือกจากคนที่ควบคุมมันได้อยู่หมัดอยู่มือค่ะ
ครับโค้ชเจนนิเฟอร์คิมครับถึงเวลาต้องเลือกแล้วนะครับใครจะได้ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ครับ
ขอเลือก โอเมียลอยค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับคุณโอด้วยนะครับได้ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ต่อไปนะครับ แสดงความยินดีด้วยครับ ขอบคุณมากครับคุณโอครับ คุณบูมมีอะไรอยากจะคุยกับโค้ชไหมครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่คิมมากๆครับที่วันนั้นสายตาพี่คิมได้มองมาที่บูมแล้วก็ เลือกบูมเข้าสู่ทีม ชีวิตของคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ได้ประกอบอาชีพเป็นนักร้องนะคะพี่คิม มีวันนี้วันที่ได้มายืนบนเวทีที่ทรงเกียรติมากๆของประเทศไทย ไม่เคยมีความฝันข้างไหนของบูมที่มันจะเป็นจริงได้ขนาดนี้ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณรายการ The Voice Thailand แล้วก็ ขอบคุณทีมงาน ทุกคน ที่ ที่ดูแลเป็นอย่างดีค่ะ มันก็จะไม่เลิกร้องเพลงแต่ถ้ามีโอกาสผมก็จะร้องต่อไป ขอบคุณมากๆค่ะ
เอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณบูมด้วยครับ ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันนะครับ
ดีมากๆลูกร้องต่อไป